สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแก้ว FLET Can Cooler กันนะครับ จริงๆ แก้ว Tumbler ยี่ห้อ FLET เนี่ยเป็นยี่ห้อที่ผมใช้แบบมานานมากๆแล้วนะครับ ก็ตั้งแต่ตอนที่ผมรีวิวเจ้าตัว FLET Tumbler ไซส์ใหญ่นะครับ ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็คือใช้มันอยู่ยี่ห้อเดียวเลยนะครับ แก้วอื่นๆนี่ก็แทบไม่ได้ยุ่งเลยนะ แล้วก็แบบมีการซื้อเผื่อญาติๆนะครับ ซื้อแจกญาติพี่น้องนี่แบบหลายอันมากๆนะครับ โดยที่ล่าสุดเนี่ยทางแบรนด์ FLET เองก็มีการออกสินค้าใหม่มานะครับ เป็นสินค้าที่น่าสนใจมากก็คือ Can Cooler นั่นเองนะครับ ซึ่งแปลตรงตัวก็คือตัวที่แบบเก็บความเย็นของกระป๋องเครื่องดื่มต่างๆนานาอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแก้ว tumbler แต่ว่าไซส์เล็กลง แล้วก็ไซส์แบบสามารถใส่พวกกระป๋องเครื่องดื่มได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เอามา สาม สีนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีสี่สีด้วยกันนะ ขาดสีครีมไปอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ให้ดู สาม สีนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเวลาผมใช้งานเนี่ยจริงๆผมจะชอบใช้ตัวสีอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ เพราะมันก็ดูแบบเหมือนเข้ากับธีมบ้านดีอะสีแบบมินิมอลมินิมอลหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยมันสามารถสั่งปริ้นชื่อได้ด้วยนะ อย่างผมก็ปริ้นลงไปด้านหลังแบบนี้นะครับ สีฟ้าก็มีการปริ้นชื่อลงไปแบบนี้นะครับ เวลาปริ้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นอลูมิเนียมมันก็จะแบบไม่ค่อยชัดมากนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีสีเนี่ยก็จะชัดเจนหน่อยนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะ ถ้าเกิดอยากให้ชื่อเราเด่นหน่อยเนี่ยเลือกเป็นแบบพวกสีสีแบบนี้จะดีกว่านะครับ โดยที่ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเขาจะให้ฝาเนี่ยมาสองแบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเป็นฝาแบบอย่างนี้ที่เอาไว้ใช้กับพวกตัวขวดกระป๋องต่างๆนานานะครับ แล้วก็อีกแบบนึงเนี่ยเป็นแบบฝากินเครื่องดื่มทั่วไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นดีไซน์แบบหมุนเกลียวแล้วนะครับ ก็จะล็อกได้แน่นหนามากขึ้น แล้วก็ถอดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ตัวฝาเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานก็ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็เปิดแบบนี้แล้วก็ยกเครื่องดื่มนะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่มีช่องอะไรนะ ฝาก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ จะมีการเล่น two-tone ที่โลโก้โลโก้กันนิดหน่อยนะ ก็สวยดีนะครับ อันดับแรกที่อยากเล่าก่อนเลยนะ คือเรื่องของการเคลือบสีนะครับ เขาเคลือบสีมาได้ค่อนข้างจะแน่นเลยนะ คือจากที่ผมใช้งานแก้วเขามาเนี่ยน่าจะเป็นปีๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันที่แบบผมใช้งานมานะครับ อันนี้คือไซส์ใหญ่ที่ผมใช้งานมานะ สังเกตดูนะครับว่ามันไม่ได้ลอกเยอะเลยนะครับ คือใช้งานแทบจะทุกวันเลยนะ เพราะว่าผมก็กินกาแฟทุกวันนะครับ เวลาผมชงกาแฟเสร็จเนี่ยผมก็จะใส่แก้วเนี้ย เพราะว่ามันก็จะเก็บความเย็นได้แบบเย็นสบายดีนะครับ บางครั้งเนี่ยผมชงกาแฟตอนเช้านะ เจ็ดแปดโมงนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในแก้วนี้นะครับ ใส่น้ำคงน้ำแข็งลงไปเนี่ย แล้วแบบเวลาจะขับรถออกไปนอกบ้านอ่ะ ผมก็จะเอาแก้วนี้ไปด้วยนะครับ มันก็จะเก็บความเย็นได้อย่างยาวเลยนะครับ ซึ่งก็ใช้งานบ่อยอ่ะ บ่อยมากๆนะครับ สังเกตดูว่าไม่ค่อยลอกแล้วก็ไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนอะไรนะ จะมีมากหน่อยก็ตามมุมตามขอบด้านล่างตรงเนี้ยนะครับ มันจะมีอย่างเงี้ยถลอกถลอกบ้างนะครับ คือยังไงรอยถลอกอ่ะมันมีแน่ๆอยู่แล้วนะ สักวันหนึ่งมันมาชัวร์นะครับ แต่มันจะมาแบบไม่ได้เยอะมากอ่ะ คือแบบกระปิดกระปอยตามขอบตามมุมทั่วๆไปนะครับ แต่แบบที่มันเป็นพื้นผิวใหญ่ๆตรงเนี้ยมันแทบไม่ลอกเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ซึ่งในการใช้งานตัว Can Cooler เนี่ยผมจะลองจากตัวสีนี้ให้ดูนะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับว่าตัวแก้วเนี่ยใช้งานได้สองฟังก์ชันนะ จะเป็นแก้วน้ำก็ได้นะครับ แก้วน้ำก็เอาฝาแบบสีดำมาแก้มาปิดนะครับ แล้วก็เป็นแก้วที่พกพาไปข้างนอกได้นะครับ จะเอาไปใส่เครื่องดื่มอะไรก็ได้เต็มที่เลยนะครับ แต่ฟังก์ชันหนึ่งที่มันน่าสนใจมากก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น Can Cooler นั่นเองนะครับ คือเวลาเรามีเครื่องดื่มที่มันเป็นกระป๋องแบบนี้นะครับ เราสามารถเอากระป๋องพวกนี้ใส่ลงไปแบบนี้ได้นะ ซึ่งเพื่อนๆลองดูมันพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็เวลาแบบมันอยู่ข้างในปั๊บเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะช่วยเรื่องการเก็บความเย็นให้แบบมันอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับ อย่างอันเนี้ยพอเราปิดฝาปั๊บเนี่ยมันก็จะพอดีแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ ซึ่งตัวฝาเนี่ยให้ดูนิดนึงนะว่ามันเป็นซิลิโคนที่แบบมันสามารถขยายได้แล้วก็ยืดหยุ่นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ากระป๋องแบบมันสูงกว่านี้นะครับ เช่นเครื่องดื่มบางอย่างอ่ะที่แบบทรงมันสูงๆหน่อยอ่ะมันก็ใส่กับตัวนี้ได้นะครับ ไอ้ฝาตรงนี้มันก็จะล็อกได้พอดีนะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้พวกแก้ว cooler แบบนี้นะครับ มันจะทำให้การเก็บความเย็นอ่ะตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่ามันจะอยู่ได้นานขึ้นอีกประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยนะครับความเย็นของตัวน้ำนะ แต่เอาจริงๆนะครับเวลาเราเปิดเครื่องดื่มแบบนี้โดยส่วนมากอ่ะมันจะเป็นเครื่องดื่มที่มีโซดานะครับ เราจะไม่ค่อยทิ้งมันไว้เกินแบบชั่วโมงสองชั่วโมงหรอกนะครับ ไม่งั้นมันก็จะหมดซ่า มันก็จะไม่ค่อยอร่อยแล้วนะครับ ปกติประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็กินหมดละ ซึ่งในช่วงชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละนะครับ ใครที่กินน้ำดื่มที่มันมีโซดาหลายๆคนจะรู้ดีนะว่าถ้าเกิดน้ำเราอ่ะมันหมดความเย็นเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ความเป็นโซดาหรือความซ่าเนี่ยมันจะหายวับเลยนะครับ มันจะไม่อร่อยเลย ดังนั้นเนี่ยการที่มันมีแก้วพวกนี้มาช่วยอ่ะมันก็เหมือนเป็นการ maintain ความเย็นให้เรานะครับ แล้วก็มันจะ maintain ความซ่าความอร่อยของเครื่องดื่มอ่ะได้อีกประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งในการใช้งานจริงนะ ผมก็ไม่ได้แบบเคยจะมาทิ้งเครื่องดื่มให้มันยาวนานเกิน สามสี่ ชั่วโมงนะครับ คือชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงนี้ก็เต็มที่แล้วอ่ะ ก็กินเกลี้ยงแล้วอ่ะนะครับ ดังนั้นในการใช้งานจริงถือว่าเอาอยู่สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าแบบมันมีประโยชน์มากๆเลยคือเรื่องของการที่แบบมันไม่เย็นมือนะครับ คือแน่นอนเรื่องการรักษาความเย็นอ่ะมันก็ส่วนหนึ่งที่แบบมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่มันแอบ work มากเลยคือเวลาเราจับอ่ะมันจะไม่รู้สึกถึงความเย็นของกระป๋องนะครับ คือมันจะมีความเย็นๆแผ่มานิดนึงตรงขอบๆตรงนี้นะ มันยังมีความรู้สึกอยู่บ้างนะครับว่าอ่ะมันเป็นน้ำเย็นอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบมันจะไม่เย็นเจี๊ยบแล้วก็แสบมือเหมือนกับเราจับเครื่องดื่มเย็นๆจัดๆนะครับทำให้เวลาเราถือๆนะครับจะหยิบไปนั่นไปนี่นะครับสมมุติว่าจะเดินเที่ยวห้างไปด้วยนะครับหรือจะทำอะไรที่แบบต้องการจะถือกระป๋องไปด้วยอ่ะมันก็จะไม่กัดมือเราอ่ะแล้วก็อุณหภูมิร่างกายมันก็จะไม่ไปกวนเครื่องดื่มด้วยนะครับถือว่ามันก็ได้ประโยชน์ในเรื่องการพกพาความสะดวกในการหยิบจับด้วยนะครับก็โอเคเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่ามันไปกับกระป๋องแบบไหนได้บ้างนะครับอันนี้ก็กระป๋องมาตรฐานทั่วไปนะคือจริงๆเครื่องดื่มแบบพวกโค้กเป๊ปซี่สมัยเนี้ยมันไม่ได้เป็นทรงนี้ละนะครับอันนี้มันจะแบบเจอได้ในพวกกระป๋องน้ำอัดลมที่แบบมันนำเข้าจากต่างประเทศนะครับก็จะมาทรงนี้กันอยู่นะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบพวกโค้กในประเทศไทยเราจะมาเป็นแบบนี้ละนะครับซึ่งใส่ได้นะไม่ใช่ใส่ไม่ได้นะครับเห็นทรงยาวๆแบบนี้นะอย่างเงี้ยเราก็สวมลงไปเลยนะครับแล้วก็ปิดฝามันเหมือนเดิมแบบนี้นะครับอย่างเงี้ยมันก็จะออกแบบปูดๆมาหน่อยอ่ะแต่ก็ยังแบบเก็บความเย็นให้เราได้ดีอยู่นะครับมียื่นๆมานิดหน่อยก็ดื่มได้ปกติเลยนะครับแล้วก็แน่นหนาพอสมควรนะครับต้องออกแรงดึงเยอะเหมือนกันกว่าจะแบบขยับได้นะครับแล้วก็พวกกระป๋องทั้งหลายนะครับพวกทรงสูงๆหน่อยที่มันเป็นขวดแก้วหรือขวดอลูมิเนียมนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นน้ำเมลอนโซดาจากญี่ปุ่นนะครับใส่ได้เหมือนกันนะอันนี้เป็นเครื่องดื่มที่ผมชอบมากนะครับแต่ว่าตรงนี้มันจะแน่นๆหน่อยเราต้องอาศัยการกดลงไปแบบเยอะๆเลยนะครับออกแรงแบบ มากๆเลยอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนเกลียวลงไปแบบนี้นะครับอ่าเรียบร้อยก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับถึงแม้มันอาจจะดูปูดๆนูนๆอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่าหยิบจับได้ดีขึ้นนะแล้วก็สามารถเก็บความเย็นได้ดีขึ้นอีก step หนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็ลองใส่ให้ดูนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยมีฟังก์ชันหนึ่งนะก็คือเรื่อง anti slip นะครับมันก็จะแบบเป็นยางที่เวลาวางอ่ะมันก็จะค่อนข้างหนาแน่นอยู่บนโต๊ะหน่อยนะไม่เคลื่อนไปเคลื่อนมาได้ง่ายนะครับหรือว่าโต๊ะเอียงๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหลไปไหลมานะครับภาพรวมตัว Can Cooler ก็ประมาณนี้นะครับโดยสรุปเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน item ที่คนที่แบบกินเครื่องดื่มผ่านกระป๋องบ่อยๆอ่ะต้องมีติดบ้านนะเพราะว่ามันก็ช่วยเก็บความเย็นได้ดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นแก้ว tumbler ขนาดเล็กนะครับใส่น้ำแข็งใส่น้ำเทออกบ้านได้ด้วยนะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับคือถ้าเกิดเป็นคนขี้เกียจล้างแก้วบ่อยๆนะครับเอากระป๋องเสียบเลยนะครับไม่ต้องมาเทลงแก้วอะไรละแต่ถ้าเกิดแบบเป็นคนชอบกินน้ำแข็งนะครับก็อาจจะใช้เป็นฟังก์ชันเทน้ำลงไปใส่น้ำแข็งลงไปก็ได้เหมือนกันนะครับก็ลองดูได้เลยนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่นะแบรนด์ FLET เขาก็ทำมาขายแล้วนะครับส่วนราคาของแก้วนี้นะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับราคาโอเคเลยนะครับถูกกว่าตัวไซส์ใหญ่เนี่ยประมาณแบบครึ่งๆเลยนะตัวใหญ่เนี่ยประมาณพันหนึ่งนะครับอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งเลยนะครับใครที่สนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับก็ลองไปกดซื้อกันได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ